มาร์ค มานี่เถอะ
ต้องปิดกล้องก่อนดิปิดกล้องก่อนปิดกล้องก่อน
แม่ เปิดกล้องดิ
ปิด
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you.
อย่าร้องนะ Happy birthday
to you. Happy birthday to you.
โอ้ยแม่อย่าร้องอ่ะ
Birthday.
Birthday
Happy birthday to you.
ไม่ได้ลืมทำงาน ครับสาธุเค้กก็ให้เพื่อนกินนะ อืม เดี๋ยวน้องก่อนโตไปนะ ครับรักนะก็ให้แม่สุขภาพแข็งแรงแล้วก็ ขอโทษที่ไม่ค่อยมีเวลาคือทำงานเยอะจริงขอโทษจริงๆนะ เดี๋ยวของขวัญหย่อนล่างนะ ไปซื้อให้แล้ว ครับอย่าลองตา วางก่อน เดี๋ยวกูลอง
ก่อนเดี๋ยวกูลอง